กูจะตำให้ดูนิดหน่อยนะ แก่แล้วสงสารเด้อ
เออ
วันนี้
ปกติตอนนี้ลูกน้องไม่ว่าง
ลูกน้องความหอมอยู่ที่เปลือกถ้ากินแต่ข้างในเนี่ย
ครับ
มึงไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ประโยชน์เลย
แต่นี่ก็กระเทียมไทยใช่ไหมฮะกระเทียมไทย
กระเทียมไทยค่ะเป็นกระเทียมไทย
อ๋อถ้ากระเทียม
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ
ดีครับเพื่อนๆครับผมยังอยู่กับป้าบัวครับป้าบัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกกินเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้ครัวป้าบัวจะนำเสนอนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าผัดพริกขิงค่ะ ผัดพริกขิงหมูสามชั้นกับ ถั่วฝักยาว
ครับ
มาดูกันนะคะว่าเรามีขิงไหม <laughs> ตอน
เออ
ตอนป้าบัวมากรุงเทพใหม่ๆเขาบอกผัดพริกขิงป้าบัวก็หาขิงกันใหญ่เลย ไม่เห็นจะมีเลย มันก็ผัดเผ็ดธรรมดานี่เองนะคะแต่อร่อยนะคะทำดีอร่อยมาก
ครับ
เจริญอาหาร
ครับ
เป็น
อืม
เมนูจริงๆนี่ไม่ใช่อาหารปักษ์ใต้นะผัดพริกขิงเนี่ย
อืม
เป็นอาหารทางกรุงเทพนี่แหละค่ะ พอดีป้าบัวมาอยู่กรุงเทพปีสองพันห้าร้อยสิบอ่ะ คนทางกรุงเทพเนี่ยแหละเป็นคุณแม่คุณย่าสอนให้ทำป้าบัวชอบมากเลย
ฮะ
<laughs> จะทำกับเอ่อ กากหมูก็ได้
ครับ
นะคะ หรือจะทำกับหมูสามชั้นก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลย
อืม
อันนี้กับข้าวง่ายๆสำหรับครัวป้าบัว ทุกคนทำได้นะคะ อันดับแรกเราต้องมี พริกชี้ฟ้า ปักใต้ก็เรียกดีปีเมือง ดีปีเมือง
อืม
พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะคะ เราก็ปอกเอาเม็ดออก แช่น้ำนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย นะคะ อ่าใส่ครก ตำนะคะ แล้วก็ หัวหอมนะคะ หัวหอมให้เยอะกว่ากระเทียมนะ หอมมันให้เยอะกว่ากระเทียม นะคะ ปอก อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ให้มันกระโดด
อืม
แล้วก็ ใส่เล็กๆหน่อย แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็พอประมาณ กระเทียมทำไมป้าบัวไม่ปอก
ครับ
แม่ยายป้าบัวบอกว่ากระเทียมเนี่ยความหอมอยู่ที่เปลือก
อืม
แต่นี่เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ความหอมอยู่ที่เปลือก ถ้ากินแต่ข้างในเนี่ย
ครับ
มึงไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ประโยชน์เลย
แต่นี่ก็กระเทียมไทยใช่ไหมฮะกระเทียมไทย
กระเทียมไทยค่ะเป็นกระเทียมไทย
อ๋อถ้ากระเทียมอย่างนี้ผมก็ไม่ปอกเหมือนกันฮะ
นะคะ
ใช่ถ้าเป็นกระเทียมจีนเม็ดใหญ่ๆต้องปอกหน่อยนะมันแข็ง
อ่า ไม่ได้กระเทียมจีนครูไม่ค่อยใช้ค่ะ ใช้เฉพาะพวกนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผิวมะกรูด
อื
สร้างความหอมนะคะ
ม
อ่า
คือมาครัวป้าบัวเนี่ยผมไม่เคยเห็นป้าบัวเอาพริกแกงสำเร็จมาเลยนะทำเองหมดนะ
เอออันนี้เป็น พริกไทยขาวเพราะครูไม่อยากใช้พริกไทยดำสีมันไม่สวย
พริก พริกไทยป่น ฮะฮะ
สีมันไม่สวยนะคะ เออก็เราก็เลยใช้พริกไทยขาว
ครับ
มันจะได้ไม่ดำ
อืมมันสีจะได้สวย
ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ นะคะก็เครื่องก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็ตำเครื่องกัน
แต่นี่ตำกัน
เดี๋ยวครูจะตำให้ดูนิดหน่อยนะแก่แล้วสงสารเด้อ
อ่า
วันนี้
ปกติตอนนี้ลูกน้องไม่ว่าง
ลูกน้องไม่ว่างต้องพาอาจารย์สุรพลไปโรงพยาบาล
<laughs> อืมพาอาจารย์ผู้ชายไปโรงพยาบาล อ่ามาเดี๋ยวผมช่วยตำต่อ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอาจารย์เดี๋ยวนะต่อไปพอเราตำเครื่องเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เอาอย่างนี้ละกัน
นี่ นี่ครกครกนี่ยังไงนะฮะประวัติเล่าเล่าประวัติครกหน่อยป้าบัว
<laughs> ครูแต่งงานปีสองศูนย์ คุณยายก็ให้สมบัติเป็นครกมา
อืม เนี่ย
น่าจะถึงร้อยปีแล้วมึงครกอันนี้
คือตอนคุณยายให้อ่ะมันก็เก่ามาแล้วใช่ไหม
เก่ามาแล้วค่ะ
คือเป็นของที่ติดครัวคุณยายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่ฮะ
เสียไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่หมายถึงตอนให้อ่ะ
ร้อยสองปีไอ้ตอนนั้น
ตอนให้
ครูก็จำไม่ได้นะ
เมื่อปีสองศูนย์
สองศูนย์นะตอนนั้นคุณยายเราแปดสิบ
อ่านั่นแหละให้ตอนอายุแปดสิบ
อืม
แล้วตอนที่อาจารย์แต่งงาน แล้วอาจารย์แต่งงานปีไหน
ใช่ ปีสองศูนย์
ปีสองศูนย์แล้วนี่ปีอะไรแล้ว <laughs> ครก
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วหกสี่
ครกนี่ก็แสดงว่าอยู่คู่กับอาจารย์มาเป็น
แต่สากนี่หักไปหลายอันแล้วนะ
อ่าสากนี่เปลี่ยนแต่ว่าตัวครกเนี่ย
เพราะว่าเด็กมันทำหล่น
อืม
นะคะ
กับข้าวต้องอร่อยแน่
อันนี้เราไม่ใส่ เอ่อไม่ใส่ขมิ้นนะคะไม่ใส่ตะไคร้
อ่าเพราะว่ามันเป็นสูตรของทาง
อ่า
กลางนี่แหละ
ค่ะ อ่า เราก็ตำให้ละเอียดนะคะ อ่ะสรุปแล้วกัน
อ่ามาเป็นอย่างนี้
ละเอียดแล้ว <laughs> ละเอียดแล้วนะครูตำมาไว้ไม่ตำไว้เอง
อ่า ตำไว้เมื่อวานฮะ
ค่ะตำไว้ก่อนเพื่อความรวดเร็ว
ครัวครัวป้าบัวนี่ไม่ไม่มีการซื้อพริก <laughs> ซื้อซื้อพริกแกงสำเร็จ
ไม่ ต้องต้องตำเองค่ะ
ครับ
นะคะเอา
อ่ามา
เป็นนั้นว่าเสร็จนะคะ
อ่าแล้วนี่หมูหมูยังไงฮะเนี่ย
อ๋อหมู ครูอ่ะไม่อยากจะผัดหมูสดๆครูก็เลยเอาไปอบก่อน
สามชั้นสดสด อ๋อนี่คือสามชั้นใช่ไหมฮะ
เพราะ ขาสามชั้นนะคะเอาไปอบแล้วเดี๋ยวพอเราผัดเครื่องให้ชิมไม่ได้รส
ครับ
คลุกอย่างเดียว
อืม
เออเราไม่ต้องรอยหมูสุกละ
ครับ ครับ
เพราะหมูเนี่ยสุกอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องนี้
อืม
ทำยังไงจะให้มันเขียวก็เหมือนเคยออกคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วตอนทำแกงไตปลา
อ่า
เราก็ ไปลวกน้ำร้อน
น็อก
น็อกน้ำแข็ง
อ่า
ค่ะได้นะบัดนี้น้ำร้อนเดือดแล้วค่ะ
อืม น้ำแข็งก็เตรียมไว้นี่แล้วเนี่ยน้ำน้ำเย็นน้ำแข็ง
ใช่ เราลวกน้ำร้อนสุกเลย ให้ถั่วสุกเลย เราไม่ต้องผัดแล้ว ร้อยเสด็จน้ำแล้วเราก็ไปคลุกเลย กับเครื่องพริกขิง เนี่ยไอ้เขียว อ่า พอผักสลดสุกเรามองว่าสุกแต่ย้ายเปื่อยมาก
อืม เอาน้ำร้อนออก
เอาน้ำร้อนออกเลย
นอกน้ำเย็น
น็อกน้ำเย็นเลยค่ะ น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ในน้ำแข็ง น็อกไว้เลย
อืมแช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะฮะ
สักเดี๋ยว
ให้มันคลาย
ให้มันคลายความร้อนก่อน อ่า เนี่ยน้ำยังเย็น โอเค อย่าเทน้ำร้อนลงไปในนี้นะ มันก็จะไม่กรอบ อย่างนี้ถั่วจะกรอบนะคะ
ครับ
อ่า เราก็ มาเริ่มผัดพริกขิงกันได้
เตรียม ครับ
อันนี้มากได้นะ อันนี้ต้องใช้น้ำมัน
ก็
เพราะ ผัดพริกขิงนี่มันอร่อยตรง อ่า เครื่องแกงที่เราตำตะกี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่กะปินะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอม หอมไหมคะอาจารย์
หอมแล้วครับทะลุหน้ากากเข้ามาแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ผัดพริกแกงนะคะ อ่าบางทีเข้าใจผิดอ่ะ
ครับ
อืม ผัดให้เครื่องแกงสุกให้หอม เติมน้ำนิดนึง
อืมก็คือป้าบัวเนี่ยคือต้องการความหอมนะเหมือนกับพยายามคั่วให้มันหอมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เด็กแมวช้อนมาให้วันนี้ อ่ะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่มีช้อน อยู่คนละครัว
บ้านบ้านป้าบัวนี่มีครัวกี่ครัวฮะเนี่ย
สี่
มีสี่ครัว
<laughs> ครัวนี้ปกติไม่ได้ใช้หรอก ลูกทำพวกขนมปัง กับทำยา
อืม
ใส่น้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวครูขอชิมนิดนึงนะคะ
อ่าอย่าลืมถอดหน้ากากนะครับ
เออ ลืมอีกแล้ว
ป้าบัวก็จะชิมทะลุแมสทุกทีอืม
ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลอีกหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้ว ใส่หมูเลย
อืมคือหมูหมูนี่อบไว้แล้วสุกแล้ว
ค่ะ เราอบไว้สุกแล้ว
สุกส่วนหนึ่งแล้ว
ผัดพริกขิงอ่ะ แห้งๆนะคะ แต่อ่อนอย่างเงี้ย ก็หมูเราสุกแล้ว ถ้าเป็นกากหมู
ครับ
ก็มาคลุก เพราะว่าเราชิมรสเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใส่ตัว
อืม
ฉีกใบมะกรูดใส่นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวโรยอีก อันนี้เราผัดรวมลงไป
อืมอันนี้ผัดให้หอม
เสร็จปิดแก๊ส จบ เดี๋ยวโทรให้เด็กเอาจานมา ครูไม่ได้เอาจานมา อ๋อใส่จานนี้นะ ใส่จานที่ใส่หมู นี่แหละฉบับครอบครัวเล็กๆนะคะ
ครับ ผักหนึ่งจาน
ทานกันสามสี่คน เสร็จแล้วเราโรยใบมะกรูดซอยนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม สวยงาม วางพริกแดงสองสามชิ้น อันนี้สวยงามนะ เขาเรียกว่าแต่งหน้า จบ จบแล้วนะคะ
อืม เสร็จเรียบร้อย
ป้าบัวทำกับข้าวเร็ว อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วผัดพริกขิงแต่ไม่มีขิงนะคะ ตามที่ป้าบัวได้ผัดให้ดูนะคะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะทำตามไม่ยากเลยค่ะ แต่แนะนำให้ซื้อเครื่องตำเครื่องแกงเอง
ครับ
ไม่ยากเลยค่ะ เครื่องแกงตามที่ป้าบัวแนะนำนะ
อืม
ตามให้ละเอียดแล้วก็ หมูจะใช้กากหมูก็ได้ หมูสามชั้นก็ได้ สดๆก็ได้ เอาไปทอดก่อนก็ได้นะคะ แต่สำคัญที่ ถั่วฝักยาวทำยังไงเราผัดแล้วมันไม่เหี่ยวไม่เหลือง เราก็ต้องเอาไปต้มลวกน้ำร้อนแล้วก็น็อกน้ำแข็ง
ครับ
ถั่วสามถั่วเราจะกรอบ แล้วพอเราผัดเราคลุกก็เรียกว่าเราไม่ได้ผัดแล้วเราเอามาคลุก
อืม
อ่าเอามาคลุกเครื่องกับหมูได้เลยปิดแก๊สเลยค่ะ
ครับ
อย่าให้นานเพราะนานแล้วมันจะเหลืองนะคะ ไม่อร่อยขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
ครับ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่บัวด้วยนะคะ จะได้อยู่กันนานๆ สวัสดีค่ะ
เอ่อพิวโด อืมกลับมาถึงบ้านครับพิวโดหิว เพราะว่าดูแล้วว่าเมนู ของป้าบัวนี่คงจะ พิวโดคงจะไม่ถนัดพิวโดก็กิน เกี๊ยวน้ำครับอ่ะปล่อยพิวโดทานไป มาดูนี่ฮะออกจากกล่องละ นี่ที่ป้าบัวขาย ผัดพริกขิง นี่หมูของป้าบัว นี่ฮะครูตั๊กเอาใส่จานอุ่นเรียบร้อยครับ เยอะเหมือนกันนะนี่ครับ อ่าครูตั๊กเป็นไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวสวยเพิ่งกลับมา
ใช่เพิ่งกลับมา
อ่ะ ชิมในบรรดาของ
อืมกินด้วยกัน
ป้าบัวอันนี้ผัดพริกขิงนะ <laughs> ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยครับ นะ เป็นไง พี่โดก็กินอันนี้ไปนะเดี๋ยวถ้าพี่โดอิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้วอยากจะลองอันไหนก็ ผัดพริกขิงผัดพริกขิง สไตล์ป้าบัวป้าบัวลงมือผัดเอง เนอะเป็นไง
เผ็ด
ใช่ป้าบัวต้องเผ็ดแน่นอน
อาหารใต้เผ็ด
อ่า นี่ครับมาดูตรงนี้ พี่ตั๊กทำไมเอาช้อน เล็กๆน้อยๆมาเนี่ย <laughs> ช้อนน่ารัก เอาหมูมาชิมกันหน่อย นี่ คือตักกลัวหมดเร็วเหรอช้อนขนาดนี้มาเนี่ย <laughs> ชิมครับ
ดู ความรักครับ
อืม ถั่วฝักยาวยังกรอบอ่ะ หอม หอมพริกแกงพริกแกงเขาตำเองนะคุณ ป้าบัวตำเองนะทุกอย่าง หอมใบมะกรูด รสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะครับ
พอแล้ว
ก็เพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ครัวหร่อยจังฮู้ป้าบัวด้วยนะครับผัดพริกขิง ครูตั๊กบอก อร่อยไหม
อร่อยแต่รสจัดมาก
รสจัดอ่า เดี๋ยวลองให้พี่โอโดชิมนะ มันก็เจอกันคลิปต่อไปนะคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับ
ทานเผื่อนะคะอภิโรจน์
พี่โอโดบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ พี่โดพี่โดชอบอันนี้ อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรโดโด หมูอะไร หมูกรอบป่ะป่ะผัดขิงหมูกรอบพี่โดกินได้ของป้าบัว
สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ เสื้อโดโด้พาเที่ยวครับ ฉลองสองแสนนะครับ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับ ผ้านิ่มราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสนใจหรืออยากได้นะครับ ให้ ติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบผ้านิ่ม ใส่แล้วรู้สึกสบายครับ ฉลอง สองแสนไลค์ครับ โดโด้พาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ